ความเจริญในธรรมจะมีแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ หญิงหาบฟืน มาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง พระเจ้าพาราณสี อยู่มาวันหนึ่งพระองค์ก็ เสด็จไปประพาส อุทยาน ขณะที่ประพาส พระราชอุทยานอยู่นั่นก็ไปพบหญิงหาบฟืนคนหนึ่ง พระองค์ก็พอพระทัย ที่สุดแล้วก็ได้ร่วมรักกับหญิงหอบฟืน เสร็จแล้วก็ถอดธรรมรงค์พระราชทานให้ หญิงหอบฟืนไป พร้อมกับตรัสว่า ถ้าเจ้ามีบุตร ก็จงขายธรรมรงค์นี้ เลี้ยงดูบุตร แต่ถ้า บุตรเป็นชาย ก็ให้นำเด็กมาหาเรา เราจะตั้งเจ้าให้เป็น พระมเหสี อยู่มาไม่นานนักหญิงหอบฟืนก็ได้ คลอดบุตรมาเป็นชาย พออายุได้ 4-5 ปี ก็พา มาเข้าเมืองพาราณสี เข้าเฝ้าพระเจ้าพาราณสี แล้วก็ทูลบอกว่า เด็กคนนี้เป็น พระราชโอรสของพระองค์ พระเจ้าพาราณสี ก็ไม่ยอมรับเพราะว่า อับอาย ต่อข้าราชบริพาร แต่หญิงหาบฟืนก็ยังยืนยัน พร้อมทั้งเอาธรรมรงค์มา มอบให้ พระเจ้าพาราณสีก็บอกว่า ธรรมรงค์นี้ก็ไม่ใช่ของเรา ไม่ยอมรับอย่างเดียว ที่สุดแล้วหญิงหอบฟืนก็อัดอั้นตันใจ เสียใจ ว่าพระราชาไม่ยอมรับ บุตรของตน แล้วนางก็ พูดขึ้น ท่ามกลาง ท้องพระโรงว่า ขอเทวดาที่มีหูทิพย์ตาทิพย์ จงทราบว่า ข้าพเจ้า จะโยนเด็กคนนี้ ขึ้นไปบนอากาศ ถ้าเด็กคนนี้ไม่ใช่ บุตรของพระราชา ก็ขอให้ตกลงมาตาย แต่ถ้าเด็กคนนี้ เป็นของ พระราชาจริง ก็ขอให้ลอยอยู่บนอากาศ ว่าแล้วนางก็ โยนเด็กขึ้นไปบนอากาศ ปรากฏว่า เด็กก็ลอยอยู่บนอากาศ ไม่ว่าใครจะเรียกให้ลงมา ก็ไม่ได้ลง ที่สุดแล้วพระราชาก็รับสั่งให้เด็กนั้นลงมา เด็กก็มานั่งอยู่บนพระเพลาของพระราชา ที่สุดแล้วพระราชาก็ยอมรับเด็กว่าเป็นพระราชโอรสของพระองค์ แล้วก็ตั้งหญิงหอบฟืนให้เป็น พระมเหสี ของตน สืบต่อมา พระเจ้าพาราณสีได้ ตั้งเด็กให้เป็นมหาอุปราช อยู่มาไม่นานนักพระเจ้าพาราณสีก็สวรรคต มหาอุปราช ก็ได้ ครองราชย์เรื่อยมา นี่เป็น ความจริงที่ หญิงหอบฟืนได้พูดความจริงจึง ปรากฏ ในชาติสุดท้าย ลูกของหญิงหอบฟืน ก็ได้เกิดมาเป็น พระพุทธเจ้า อาตมาภาพนำมา เจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง ในชาดก เรื่อง กัฏฐิหาภิชาดก เจริญพร